สวัสดีครับสบายดีเด้อพ่อแม่พี่น้องผู้ผู้สู่คนเด้อครับเด้อตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนหมายเลข สามสิบสี่เด้อครับหรือว่าถนนบางนาตราดนั่นเองพี่น้องเอ๋ยอยู่ในเขตพื้นที่จังหวัดสมุทรปราการตรงไปจะเป็นถนนกาญจนาภิเษกบางปะอิน พระรามสองพี่น้องเอ๋ยป๊าดตู้พี่น้องพี่น้องอันนี้บ่าวไก่อยู่บน อ่าใต้ทางด่วนเนาะพี่น้องเนาะโอ้โห นี่พี่น้อง ถนนอ่าเส้นทางเส้นนี้ถือว่ามีหลายเลนนี่ได้พี่น้องเอ้ยมีหนึ่งสองสามสี่แปดเลนทางนอกสอง สิบสิบสองเลนเนาะพี่น้องเนาะถนนสิบสองเลนป๊าดมาดูการก่อสร้างอยู่บนข้างล่างอลังการงานสร้างดีพี่น้องเอ้ยพี่น้องสู่ผู้สู่คนอยากให้มาเห็นกับบ่าวไก่เด้พี่น้องเอ้ยนี่แหละครับถนนหนทาง ของประเทศไทยพี่น้องเอ้ยมื้อนี้บ่าวไก่ได้มีโอกาสได้มาถนนเส้นนี้บ่าวไก่บ่าวไก่ก็เลยเก็บภาพบรรยากาศมาฝากพี่ฝากน้องฝาก อ่า เอฟ ซี ทุกๆท่านทั้งฝั่งไทยและฝั่งลาวเนาะพี่น้องเนาะท่านใด เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดกำลังใจให้บ่าวไก่เด้อพี่น้องเพื่อเป็นกำลังใจให้บ่าวไก่เอาพี่น้องเอ้ยโฟกัสอยู่ถนนหนทางพี่น้องเอ้ยตอนนี้บ่าวไก่อยู่บนถนนหมายเลขสามสี่ อุ้ยบอกเลยว่าสะออนสะออนเห็นแล้วตื่นหูตื่นตาตื่นใจอีดีพี่น้องเอ้ยนี่แหละพี่น้อง อ่าประเทศไทยพี่น้องมีหลายหลายเส้นทางหลากหลายเส้นทาง ที่เฮาได้ไปได้เห็นได้พบได้พ้ออาจสิมาแล้วแต่ว่าต่างมือต่างเวลาต่างวันที่พี่น้องแต่ว่าในมื้อนี้พี่น้องเอ้ยก็ได้เก็บภาพบรรยากาศที่อ่าบ่ไกลได้เห็นบ่ไกลได้พ้อบ่ไกลได้เจอหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ในบนถนนหนทางเส้นนี้ได้ให้พี่น้องได้เห็นได้ชมนำกันพี่น้องเอ้ยป๊าด อ่าทางหน้าบ่ไกลก็สิเป็นสะพานกลับรถ โดยเป็นสะพานกลับรถ อ่าลอยฟ้าก็ว่าได้ให้รถอ่ากลับได้พี่น้องนี่เบิ่งตีพี่น้องโอ้ยสุดสะออนสุดสะออนซ่อนพี่น้องเอ้ยอยากเก็บอ่า ภาพนี่ไว้เป็นที่ระลึก ของบ่าวไก่เองเนาะพี่น้องเนาะที่ได้มาเยือนได้มาเห็นถนนเส้นทางเส้นนี้ป๊าดทุกพี่น้อง เบิ่งที่ผมเส้นทางเส้นนั้นคดโค้งงูเงี้ยวหลายลบหลายตาวหลายหลายพี่น้องอู้ยเบิ่งที่พี่สลับซับซ้อนคือเส้นข้าวปุ้นนี่พี่น้องเอ้ยโอ้เบิ่งที่พี่โอ้โห ยังจะขนาดนี้อะไรจะขนาดนี้พี่น้องเอ้ย โอ้ สุดยอดการก่อสร้างนี่พี่น้องเอ้ยสุดยอดการออกแบบ เพิ่นเฮ็ดได้ลงโตขนาด ถนนสองชั้นสามชั้นหนึ่งสองสามถนนสามชั้นเด้อพี่น้องเด้อ ว้าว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 นี่เห็นบ่นี่ก็ตัดไปทางนี้อีกพี่น้องเอ้ยอุ้ยบ่ไกลอาจสิบ่เก่งในเรื่องราวเส้นทางอาจสิบ่ฮู้เส้นทางพอปานใดเด้อพี่น้องเด้ออาจสิเล่า อ่าบรรยายเส้นทางอาจสิบ่ถูกบ่ต้องจะได้ก็ขอโทษขออภัยมายังพี่น้องทุกๆท่านเด้อพี่น้องเด้อ โอ้โห พุงตี้พี่น้องเอ้ยสามเลน หนึ่งสองสามอยู่ข้างบนมาประจบกันอยู่อันอันเดียวพี่น้อง ว้าวอันนี้บ่ไกลยังอยู่บนถนนหมายเลขสามสิบสี่อยู่เด้อพี่น้องเด้อตรงไปตรงไปจะไปบางพลีก็ได้จะไปบางปะกงก็ได้จะไปชลบุรีก็ได้จะออกไปสู่ลาดกระบังก็ได้เด้อพี่น้องเด้อคันผู้ใดสิไปอ่าลาดกระบัง ลาดกระบังก็สิไปอ่า ถนนหมายเลขสามสองห้าหกพี่น้องถ้าผู้ใดจะตรงไปบางพลีบางปะกงก็ไปถนนหมายเลขสามสิบสี่ตรงไปเรื่อยๆตรงไปเรื่อยๆพี่น้องว้าว ออกไปบางบ่อสิบแปดกิโลเมตรบางพลี ยี่สิบสามฉะเชิงเทรา หกสิบกิโลเมตรป้าพี่น้องเอ้ยไปทางไหนก็ได้เด้นี่ โอ้ทุกๆเส้นทางของเพิ่นพี่น้องเอ้ยอู้ยเบิ่งทางหน้าพี่น้องเอ้ยแห่งยิ่งใหญ่อลังการโอ้โห มีรูปทรงแตกต่างกันเด้อพี่น้องบางหม่องก็คือแงมกระทุนบางหม่องก็มีกงทั้งกลางแงมกระทุนเพิ่นว่า <laughs> บ่แล้วก็ตลกตลกเจ้าของเนาะพี่น้องเนาะอ้านี่ล่ะพี่น้องเอ้ยบ้านนอกเขากุ้งบ้านนอกเขากุ้งก็ได้เห็นสิ่งแปลกๆใหม่ๆที่เฮาบ่เคยเห็นให้พี่น้องทั้งฝั่งลาวได้เบิ่งนำเปาไก่เนาะพี่น้องเนาะว่าถนนเส้นทางของประเทศไทยนี่ยิ่งใหญ่ขนาดไหนสุดยอดอลังการขนาดไหนพี่น้องว้าวตรงไปเรื่อยๆพี่น้องตรงไปเรื่อยๆโอ้ รถก็ถือว่าหนาแน่นแล่นสินจราจรของไผของมันเด้อพี่น้องเด้อ นี่สะออนหลายสะออนแห้ง โอ้โหอะไรจะขนาดนี้ นี่พี่น้องเอ้ยเป็นรูปทรงต่างเอาพี่เบิ่งเบิ่งเบิ่งรถแล่นของบนก็มีพี่น้อง พูนพูนพูนโอ้โห พูนทางพุ่นก็มีรถแล่นมาทางพุ่น นี่นี่นี่โอ้โห ปาโตอ่าตรงไปจะเป็นบางพี่น้อยยี่สิบสองกิโลเมตรชลบุรีไปชลบุรีก็ได้ไปฉะเชิงเทราก็ได้ได้พี่น้องเส้นนี้ นี่โอ้เป็นภาพที่สวยงามที่สุดเลย สุดยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างอีพี่น้องเอ้ยมาเห็นแล้วตื่นอกตื่นตาตื่นใจแม่อยู่บนถนนเส้นนี้หรือบนถนนหมายเลขสามสิบสี่นั่นเองพี่น้องเอ้ยไปสุวรรณภูมิก็ได้ได้พี่น้องเอ้ย ถ้าผู้ใดสิไปบางพลีก็กลับรถไปทางบางพลีใหม่ถ้าผู้ใดลาดกระบังก็ชิดซ้ายออกไปลาดกระบังพี่น้อง เอาจะตรงไปบ่ไกลยังสิตรงไปเรื่อยๆอยู่พี่น้องเอ้ยเพื่อสิฮอดจุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่แถวนี้แหละพี่น้องก็เลยเก็บภาพบรรยากาศที่บ่ไกลได้เห็นวิธีบ่ไกลได้พ้อพี่น้องได้มาให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมเนาะบ่ไกลเนาะโอ้โห สุดยอดอลังการนี่พี่น้องเอ้ยบอกแล้วบอกแล้วกันปุ้ยพูนอยู่ทางผมเห็นเครื่องบินพุ่นโอ้โห นี่ เพิ่นจะบอกชัดเจนเนาะ บ่ไกลกับบ่เก่งในเรื่องเล่าเส้นทางบ่ไกลกับไปตามป้ายบอกทางเด้อพี่น้องเอ้ย อ้าวบ่ไกลจะไปบางพลีพุ่นแล้วไปตรงไปนี่สิมีสะพานให้คนย่างข้ามได้สะดวกสบายเพื่อบ่เป็นอันตรายต่อการข้ามถนนถ้าเฮามาข้างข้างล่างก็สิสิเป็นไปบ่ได้พี่น้องเอ้ยนี่แหละเพิ่นเทเฮ็ดออกแบบมาให้ลงโตเฮ็ดถนนใหญ่แล้วก็ต้องมีสะพานให้คนเดินผ่านเดินข้ามได้สะดวกสบายพี่น้อง ว้าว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 เห็นแล้วจะของแห้งๆเห็นแล้วจะเอากลับบ้านเจ้าของเด้ โอ้ยสะออนหลายพี่น้องเอ้ยสะออนแห้งตรงไปเรื่อยๆพี่ไก่จะตรงไปเรื่อยๆนะครับ โอ้ย สะออนถนนหนทางนี่เป็นภาพบรรยากาศอยู่บนหลันดางทางด่วนนะพี่น้องเนาะบ่ไก่จะบ่ใส่เส้นทางบนทางด่วนบ่ไก่สิใส่เส้นทางอยู่ข้างล่างมื้อนี้เนาะพี่น้องเนาะเพื่อสิเก็บภาพบรรยากาศให้เบิ่งว่าอยู่ข้างล่างนี่สิเป็นภาพบรรยากาศอีกวิวหนึ่งแต่ข้างบนสิเป็น ภาพบรรยากาศอีกวิวหนึ่งเนาะพี่น้องเนาะให้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำกันพุ่นทางพุ่นก็มีนะพี่น้องเด้อทางพุ่นจะเป็นสะพานกลับรถนี่ข้างบนจะเป็นสะพานกลับรถ อุ้ยสะออนเด้สะออนหลายสะออนแห้งสะออนตาสะออนใจบ่ไกลจนลีนพันกันพี่น้องเอ้ยพี่น้องเอ้ยโอ้ย นี่แหละพี่น้องเอ้ยบ่ไกลได้มีโอกาสได้มาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานอยู่ประเทศไทยบ่ไกลก็ได้สิได้เก็บภาพบรรยากาศนี่แหละมาฝากพี่ฝากน้องเบิ่งนำกัน เพื่อท่านใดที่บ่ได้เห็นที่บ่ได้มาจักเทื่อจะได้ ผ่านทั้งสองทางของบ่ไกลเนาะได้เบิ่งได้ชมนำบ่ไกลต่อไปเนาะพี่เนาะตรงไปจะเป็นท่าอากาศสุวรรณภูมิตรงไปจะเป็นบางปะกง ตรงไปจะเป็นบางปะกงชลบุรีชิดซ้ายจะออก สุวรรณภูมิบ่ไกลจะตรงไปบนถนนหมายเลขสามสิบสี่คือเก่าเด้อพี่น้อง ว้าว โอ้โห อะไรจะยิ่งใหญ่อลังการขนาดนี้ถนนสิบสองเลนเด้อพี่น้องเด้อสิบสองเลนสิบสองเลนข้างในสิบแปดเลนข้างในทางหลักจะเป็นแปดเลนทางนอกก็จะเป็นสองเลนเนาะพี่น้องเนาะทางนอกก็จะเป็นสองเลนชิดซ้ายออกได้ไปสุวรรณภูมิเนาะซ้ายมือจะออกสุวรรณภูมิได้ บ่ไกลจะต้องไปอยู่บนถนนหมายเลขสามสิบสี่อีกต่อไปเนาะพี่น้องเนาะ เพื่อจะไปจุดหมายปลายทางพี่น้องเอ้ยจุดหมายปลายทางมื้อนี้ก็อยู่แถวๆนี่แหละพี่น้องแถวๆอ่าสมุทรปราการนี่แหละ โอ้โห สะอ่อนเด้พี่น้องเลย สองข้างทางเขาสิเห็นห้างสรรพสินค้าหรือว่าปั๊มน้ำมันหรือว่าหมู่บ้านเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะลงจากโรงงานเพิ่นก็สิหลายหลายแถวนี้พี่น้องเอ้ย โอ้โห ป๊าดตัวบ่เบิ่งท่านนี่แฮงสะอ้อนพี่น้องเอ้ย เป็นภาพที่สวยงามอีหลีพี่น้องยิ่งใหญ่อีหลีอยู่ข้างล่างนี่พี่น้องเอ้ยเฮาจะได้เห็นโครงอ่าโครงสร้างอยู่ข้างล่างหรือว่า เสาเข็มเสาตอหม้อ มีหลากหลายลักษณะแตกต่างกันไปนี่ก็แบบนึงอันนี้ก็สิเป็นแบบนึงอีกพี่น้องเอ้ย เนาะเพิ่นออกแบบได้ลงโตอีดีพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิมาประจบกันหลายๆเส้นทางสิมาประจบกันอยู่ทีเดียวโอ้โห นี่แหละครับนี่แหละครับนี่แหละครับความตื่นเต้นมีอยู่ทุกๆเส้นทาง สิว่าบ่ไกลเด้อบ่ไกลคือเวอร์แท้ว่าสิคือเวอร์แท้บ่ได้เวอร์เด้อพี่น้องเด้อเห็นตามความจริงแล้วก็เว้าตามความจริงนี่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 เห็นบ่นี่ ไต่ลอดกันไปลอดกันมาถนนถนนหนทางนี่ทางพุ่นก็เป็นทางจังแบบหนึ่งทางนี้ก็เป็นแบบหนึ่งคดโค้โง่เงี่ยวอุ้ยสะอ่อนหลายสะอ่อนตาสะอ่อนใจพี่น้องเอ้ย ปาดโธ่อ่ะบ่ไกลก็สิตรงไปเรื่อยๆพี่น้องนี่พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนะบ่ไกลเนาะ บนถนนหนทางเส้นนี้ให้มีให้ให้เราเฮาได้เบิ่งหลายๆสิ่งหลายๆอย่างอยู่ขอบถนนหนทางหรือว่าอยู่บนถนนหนทางเส้นนี้เนาะโอ้โห พุ่นเบิ่งติพี่น้อง โอ้ ว้าว อะไรจะขนาดนี้อะไรจะขนาดนี้ โอ้โหตรงไปเรื่อยๆพี่น้องตรงไปเรื่อยๆ อ่าโธ่ ดีใจหลายพี่น้องเอ้ยดีใจหลายดีครั้งหนึ่งในชีวิตที่ได้มาเห็นที่ได้มาพอที่ได้เดินทางที่ได้ขับรถขับล่างอยู่บนถนนหนทางของประเทศไทยพี่น้องเอ้ย บ่แม่นครั้งแรกและบ่แม่นครั้งที่หนึ่งครั้งที่สองที่ได้เห็นเห็นทุกเทื่อก็ตื่นเต้นทุกเทื่อเห็นทุกครั้งก็ตื่นเต้นทุกครั้งพี่น้องเอ้ยสะออนในรูปแบบการโครงสร้างสะออนในความเจริญพัฒนาของเพิ่นเนาะเพิ่นสิพัฒนาไปเรื่อยๆถนนหนทางบางทีก็สิเป็นทาง บ่ไกลก็สิเห็นทางรถไฟฟ้าทางด่วนจังซี่บ่ไกลก็โอ้ยสะออนเด้สะออนเด้สะออนหลายเพิ่นสร้างเพื่อให้ความสะดวกสบายของประชาชนของเพิ่นเนาะพี่น้องเนาะ โอ้โห ว้าวว้าวว้าว ปี้ นี่แหละครับนี่แหละครับประเทศไทยครับนี่แหละครับถนนหนทางของประเทศไทย บ่มีหลุมบ่มีบ่อ แล้วก็เป้พังเสียหายหม่องใดเพิ่นก็รีบซ่อมรีบซ่อมแซมให้ ให้ท่วงทันเวลาในการสัญจรถนนหนทางเนาะ โอ้โห นี่คือสะพานกลับรถพี่น้องนี่สะพานกลับรถนะนี่ไม่สะพานกลับรถใหญ่ โอ้โห ขับมอเตอร์ไซค์ก็ได้พี่น้องว้าวถ้าพุ่นก็มีอีกเออเนาะมีคู่ตีคู่ขนานกันเนาะถ้าเป็นอยู่ต่างจังหวัดก็จะเป็นทางทางเกือกมาถ้าอยู่กรุงเทพกรุงไทยเพิ่นก็สิเอิ้นอ่าสะพานกลับรถเนาะเพิ่นก็สิเรียกเอิ้นบ่คือกันเนาะพี่น้องเนาะว้าวก็สิมีปั๊มน้ำมันคอยให้บริการทุกๆสองข้างทางสิมีปั๊มน้ำมันทุกสองข้างทางให้เฮาคอยบริการอ่าอ่าผู้ขับขี่อยู่บนถนนหนทางเนาะเอาพี่น้องเอ๋ยสำหรับคลิปนี้เนาะบ่ไก่ก็เอามาฝากเอามาตอนไว้เพียงเท่านี้ก่อนพอหอมปากหอมคอเนาะพี่น้องเอ๋ยพี่น้องเอ๋ยเอาซะเนาะสำหรับคลิปนี้มักก็ได้ถูกใจก็แชร์บ่ไก่เด้อพี่น้องเด้อก่อนอื่นหมดก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะบ่ได้พลาดคลิปใหม่ๆของบ่ไก่เนาะพี่น้องเนาะสนับสนุนบ่ไก่โดยบ่กดข้ามโฆษณาเนาะสำหรับคลิปนี้บ่ไก่สิขออำลาพาจากไปเพียงเท่านี้ก่อนไว้โอกาสหน้าฟ้าใหม่เจอกันใหม่เนาะพี่น้องเนาะว่าบ่ไก่สิไปโผล่อยู่ไส <laughs> หรือว่าสิไปถนนเส้นใดพี่น้องเอ้ยถนนเส้นนี้แม่นถนนหมายเลขสามสิบสี่เนาะเอ้าเอ้พี่น้องได้รับเบิ่งรับชมนำบ่าวไก่เนาะพี่น้องเนาะสำหรับคลิปนี้บ่าวไก่ก็สิขออวยลาไปเพียงเท่านี้ก่อนสวัสดีครับสบายดีบ๊ายบายวู้